สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mew GameCaster กันอีกแล้วนะคะ มาอยู่ในเกม Pixel Hunter แหม ซื้อสระอาไม่พอพอแต่สระเอกลายเป็น Mew GameCaster อะเตก็ไม่รู้ จิตรกรหรือว่าวาดคาดเดาดีคะคุณครีมแขกรับเชิญ
เอาจิตรกร
เฮ้ยเกมเหี้ยอะไรวะ
ได้ค่ะ เกม Pixel Hunter
เฮ้ยพูดหน่อย
บอมพีนทีอีกแล้ว
เออกูพูดหน่อย
ไม่ กูเล่นก่อน
มึงได้แต่กูพูดหน่อยนะแม่งเล่นยังไงกูอยากรู้
อืม กูแพ้เกมอยู่กูบอกเลย
กูรู้มึงกูเห็นอยู่เนี่ย
เออเล่นมันกูเล่นแบบอีหงอิงมันวาดปะกูก็วาดไม่เป็นหรอก
สามสิบหกวิเอง
กูวาดไปมั่วแต่มีการโหวตอยู่ เหมือนเหมือนแบบ Build Battle อะหืมหืม
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงมีมึงมีเพชรซื้อได้ไงวะ โอเค เกมจะเริ่มในห้าสี่
มันคือเกมอะไรกูอยากรู้
สาม สองกูก็ไม่รู้ เป็นเกมวาดรูปอะ
แล้วมันให้ทำอะไรวาดรูป
เกมวาดรูปความเกลียดชัง
มันไมค์ครับเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวความเกลียดชังคืออะไร
ก็ความเกลียดชังกันแหละคืออิจฉาริษยาไงมึงน่าโกรธไงมึงเกลียด
ความเกลียดชัง ยังไงวะ
น่าโกรธก็คือน่าเกลียด
หน้าหน้าฟ้องได้ปะวะแบบเป็นวงกลม
ไม่รู้แต่ว่ามึงทำน่าโกรธนะ
อืม โอเค โอ้ย หัวร้อน น่าโกรธอะโจอะโจอะโจ เราจะมาว่าน่าโกรธกันนะคะ น่าโกรธอะสัญญาณบอมี สัญญาณเหรอ โอ้ยได้เริ่มเล่นใหม่ว่ะสัญญาณหลุด อืม สัญญาณหลุด สัญญาณหลุด สัญญาณสัญญาณ สัญญาณนักหยุด สัญญาณหลุดเขาไปนั่งห้องนะเขาไปแค่หน้าห้องนะ มึงเอางานมาทำด้านล่างดิ อืมมึงเลยเสียงดังเลย กูไปด้านล่างนะเออ เล่นด้านล่างดีกว่า เออ อืม ค้นหาห้องพัก อ้าวป่านมาแล้ว
นี่โทรศัพท์
แป๊บนึง
อุ้ยสวยว่า อยากได้ว่ะ
มันเป็นลูกของแฟรี่เดลอ่ะ
การ์ตูนฉันค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นัดสือกับลูซี่ด้วย
กูอยากได้รูปรูปรูปไหนเดี๋ยวเอาไปไว้ปก channel กูกูจะเปลี่ยนปก channel กูใหม่
มึงอยากได้รูปไอ้เจมึงอยากได้รูปไอ้จู
เอ้ย
เอานี่ไหมเอานี่ไหมน่ารักน่ารักเนี่ยสองอันนี้น่ารัก
เลียกับเจไหมเดี๋ยวกูบูให้ เอออันนี้แหละรูปเนี้ยน่ารักเอารูปเนี้ย
แต่กูยังไม่มี friend ตัวนี้ก็น่ารักนะเว้ย
อ่ะมิวชอบตัวไหนนี่นี่นี่แล้วก็นี่นี่
เออเดี๋ยวคิดก่อนนะคะ
แล้วก็นี่นี่
แต่ว่ากูชอบรูป
แป๊บนึง รอนานเกินไปนะคะ ไม่เล่น hide and seek แทนดีกว่า นะ
เห็นไหม
คน
คน
กูก็คนไง
นี่ไง คนรูปอีกอีเกสมสมหน้าเกณฑ์นะมันโกรธง่ายหน้าแครอทโกรธ
แครอทบ้านมึงดิ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่แครอทมันคือพริก
เออ
กูดูผิด
เครื่องกูเล่นแหลกรัวๆแน่ๆ
โอเค ปานให้อันซีนะคะปั่นเล่นกับเขาไหม
เขาบินของเขาอยู่
เครื่องกูได้แหลกรัวๆแน่
อ๋อเออเออ เออกูลืม
มึงได้ดูไหมมันจะมี
เอ อเออเออวุ่นวาย ทำไมกูต้องเป็นทีมแอบ
นี่รายุกิเหรอ
ซีซีแปงกูกูไม่รู้
ผมแดง
อ่ะทีมแอบแล้วก็เปลี่ยน
เรื่อง
รู้ว่าผมแดง
ค่ะ เราไม่ชอบเล่นทีมแปดเอ้ยทีมแอบไม่ใช่ทีมแปด
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมาก
โอเคกูชอบเล่นเป็นทีมหา
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเรื่องหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนโปรไฟล์รูปดีกว่าว่ะเออเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนโปรไฟล์รูปดีกว่ารูปไอ้โมบิเซตกูเนี่ยเฮ้ยกูคิดได้ไงวะกูจะเอาเป็นรูปอะไรดีเอาลูซี่เอาป่านมึงช่วยกูคิดหน่อยจะเป็นรูป
ไม่เอาไม่เอา
<coughs> จูเวียคนเดียวหรือว่าเอาเกกับจูเวียหรือไม่ก็เอาลูซี่
โอเค นี่มึงพูดเร็วจัง
คนเดียวหรือไม่ก็เอาเอ่อนักสืบกับลูซี่ช่วยกูคิดหน่อยดิ
โอเค เย็ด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 เซอร์ทีมตามหาเย
ไม่รูปนี้แล้วกันเลย ดีกว่ารูปอะไร
้
นี่ดีกว่า
เราจะมาดูตรงนี้จะมีแบบนี้
เฮ้ยกูได้กูมีรูปไอ้ลินรูปหนึ่งด้วยว่ะ
ไม่มีเครื่องบินขีปนาวุธไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงนู้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนั้นก็ไม่มีมีรถ
เฮ้ยปานกูมีรูปลินด้วยว่ะ
เออรูปลินดีไหม
รถมีแค่สองคันรถถังตัวนี้ไม่มี
เอาไหม
โน้ยดิ
โอเค
โอ้เท่เอาไหมเดี๋ยวกูดูให้
อ่างตรงนี้ไม่มี
เอาใช่ไหม
ไม่กูพูดเล่น
โอเค
ไม่เอา
เอาที่หมายกูก็ตั้งรูปเลย
โอเคทางออกก็มีแบบนี้ค่ะ
น่ารักเอี่ยมอ่ะ
แม่รู้สึกว่ากูจะสนใจ
เออกูลืมไปว่ากูโหลดรูปลินมา
ข้าว
เอออันนี้เต็งลอกตามเขาไปเลยคุณครูให้โจทย์ คุยเรื่องงานนะคะเพื่อนที่แบบปิดเทอมหนึ่งวันแม่งแบบคุณครูสอนเลยให้ไหมครีม <laughs> นั่นเนี่ยเสียงเสียงอก เสียงโอเวอร์ของคุณครีม ใช่
นี่กูได้แล้วรูปลิน
ไม่เอารูปนี้เลยรูป
เอ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวกูตั้งหน้าจอเป็นรูปลินดีกว่าว่ะ
ทางฟ้าไม่มีนะ
เฮ้ยความคิดแจ๋วว่ะ
นั่นไง
รูปนี้ดีกว่านะ
เราจะหาถูกตรงนี้ค่ะโอ้ยคันหลัง
ไม่ดับเพลิงไม่
เอา
โอ้ยเสียงไม่พวกมึงมันดังจังเลยวะ
โอ้ยี่สิบเอ็ดรูป เฮ้ยจูเวียกูเอารูปนี้ว่าจูเวียเนี่ยกูอยากได้แค่รูปจูเวียกับเคว่ะ
โอ้ อืม อืม หาไปเรื่อยๆค่ะ
เอามึงไม่บอกกูอ่ะ
รูปนี้ก็ได้
ดูพวกนี้มันทะเลาะกันนะ
รูปนี้ไหม เออเออเออโอเคโอเค
โอ้รถถัง ตบมือให้ไอคิวของพี่เออ
ภาพรายชื่อติดต่อเหรอ ภาพรายชื่อติดต่อกูเป็นภาพลินดีกว่าว่ะ
ไปอาจูดู อาจูดู
เอ๊ะทำไมเกต้องปิดปากจูเวียไม่ให้พูดวะ
นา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 
หรือว่าเกชอบกิ๊กวะ
ไม่ใช่
นานา แย่งคิวแม่งเลย
อาจจะแบบ ซ่อนอะไรสักอย่าง
ว่าห้ามบอกใคร
เราจะมาตัดหน้าแย่งคิวนะคะ
ไม่ใช่แบบ จูเบียรู้เรื่องลับของเกเกบอก
มึงพูดอะไรนี่แบบกูไม่เข้าใจอะไรกับเขาเลย
เอ้ยนี่คือภาพของกู เฮ้ยกูตั้งภาพลินดีกว่าวะ
เออนานานา
กูตั้งภาพลินเป็นรายชื่อภาพติด
มีแล้วปะเออมีแล้ว
ติดต่อดีกว่า
เหลืออีกสองนาท
มึงเอาทำไมมึงทำบัตรของตัวเองก่อน
ี
เอาภาพอื่นดิเกตนี่ตัวกูมิว
อันนี้ไม่ใช่ ฮะ อ๋อป่านป่านเล่นคนละด่านอยากให้ป่านมาเล่นด้วยกันว่ะ
โนมิว
บลูทูธไหม เออ เปิดบลูทูธดู
เย้ทีมสแบบไม่เป็นถังดับเพลิงไม่เอา
โอเค
เออเป็นแผ่นพิมพ์ก็ได้ไอพีดี
อีกอันเดีย
เจ้าดีกว่าหน้าต้องหน้าจอกูเอาหน้าสื่อกับลูซี่ดีกว่า
ว อืม
โอเคแล้วแต่มึง
กระจุ
เอ้ยไม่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 
กระจุ ไม่ใช่ อีกอันเดียวอ่ะป่านเขาเหลืออีกอันเดียวอ่ะ ป่านเล่นแม่งเลย อันเดียวคืออันสุดท้ายในตัวเธอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยน่ารัก
กระจุ เออ หาเจอแล้วเย่ลอยฟ้า
ทำไมหน้าสื่อต้องหน้าแดงกูไม่เข้าใจ
ชนะแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยแม่งจะเริ่มแล้วแม่งจะเริ่มแล้ว
ชนะ ชนะอยู่เฮ้ยป่านเหมือนกันเลยป่านอยู่นี่
จะเริ่มแล้วมึงยังหาที่เดิมไม่ได้อีกวะ
เอ๊ะแต่แต่อยู่คนละด่าน
ปานมึงเงินเจ็ดพันโอ้ยชิบหาย
กินน้ำแป๊บ
ถ้ามึงไม่เกรงใจเอามาแบ่งกูบ้างก็ได้นะ
ไม่ไม่แปลกกูไม่ไม่แปลกกู
กรีดการ์ดดีจังเลยนะ
กูกลัวไง
เออ กลัวไปเรื่อย
โอ้โหหน้าลินเฮ้ยมึงตั้งภาพวอลเปเปอร์เว้ย
ดูเสียงดูเสียงมันดูเสียงมันอู้ตายตายตาย
เฮ้ยมึงตั้งเป็นภาพวอลเปเปอร์เว้ยภาพอย่างชัดเลยว่ะ
เหมือนเหมือนเดิมนะคะด่านนี้เหมือนเดิม
เออ
หน้าลินโหดมากอ่ะ
เพิ่มเติมคือหลังคาหาย เอโอ้บ้านอินเดียก็ทำกันแบบนี้เลยบ้านทะเลทราย
ไม่
อ่ะกูเป็นแบบนี้อ่ะ
กูจะซูมไปที่หน้าของลิน
โอ้โหยิ่งเป็นของใหญ่กว่าเดิมออกแม่ง
แต่มึงต้อง
เป็นทีมตามหาง่ายๆค่ะ
เขาเขาชอบรีมตามหาเนี่ยมันมันดีออกเฮ้ยกู
ไปที่หน้าของลิน
หน้าโหด
ชอบด่านนี้ กูชอบด่าน market
ทำไมล่ะหรอปะล่ะ
กูก็ชอบ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตกูขอไปค้นหา กูชอบตีกูไม่ชอบแอบ
มากูถ่ายคลิปดีกว่า
เนี่ยกูซ่อนอีกแล้ว
โทรศัพท์
โอ๊ยตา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 ยเขาชอบด่าน market กับด่านบ้านในป่านนะ
มึงดูตัวกูสีเทปะล่ะ
อือหือ
โอ้โหถ้าเฮ้ยมึงถ้ามี skin ที่เราสามารถเอารูปที่ที่อยู่ในแกลเลอรี่เรามาเปลี่ยนเป็น
เป็นตัวผู้หญิงหน่อยไป
skin ได้
มึงเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงหน่อย
ว่าจะโหดไหม ถ้ากูมีรูปลินนะเปลี่ยนมาเป็น
โอเค
skin ลินอะ
ตรงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้
กูอยากได้แบบกูจะเปลี่ยนเป็น skin
ลูซี่
ตรงนี้มีเครื่อง
ไม่
จูเบีย
ปริ้น
จูเบีย
ตรงนี้ไม่
กูว่าอะไรใช่ไหม
นี่มึงมึงพูดจูเวียจูเวอร์อะไรใส่คลิปกูวะนี่
มึงไม่รู้จักจริงๆเหรอมิว
เออ
เออ
เชยที่ผาย
กูไม่เคยดูไงเพราะอนิเมะ
เชย
หนังเรื่องแฟนที่ทองไหม
อนิเมะอนิเมะหรืออะไรกูไม่เคยดู
ดังเลยนะมึง
โคตรดังเลยได้มิว
Assassination Classroom นี่แบบภาพคนเขาใช้
มันดังไปแต่มันไม่ดังกับกู
เขาใช้เงินสร้างเป็นไอ้สิบสิบล้านเลยนะมึง
มึงรู้ไหมสำหรับกูมันคือการ์ตูนธรรมดาธรรมดา จบ
มันไม่ธรรมดามิว
เออไงสำหรับกูอ่ะ เพราะกูไม่ค่อยชอบพวกนี้เออเนอเนอเนอ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยวันนี้เกม Hide and Seek เหมือนเดิม
ไอ้ยกูจะกินน้ำหอย ปะ
กูก็อยู่เหมือนเดิมเงินกูก็ยี่สิบเอ็ดบาทเหมือนเดิมเพราะกูกาก
อืม ปาต่อต่อ
ป่านถ้ามึงไม่รังเกียจมึงเอาเงินเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบบาทไปแบ่งเพื่อนกูได้นะ
เออ
ไม่ไม่
เอามาแบ่งกูสักครึ่งก็ได้ป่าน
ไม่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 
มึงรวยที่หายมึงยังไม่คิดจะแบ่งเพื่อนมึงบ้างอีกแล้ว
อืม
ใช่กูเลว
<laughs> แม่งมีการดอกเร็วๆดอกกันด้วย
ตามหาอีลูกอีดอก
โอ้ยสัตว์อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ไหนกันวะ
กูบอลหัวร้อนเลย
น้ำเย็น
หัวร้อน
รู้แล้วน้ำเย็นคือใครแจกปล่อยไว้ก่อน
หัวร้อน มึงรีบตอนเด็กกูจะหา
โอเค
กูหาด่านนี้ไม่ไม่เจอแน่เลยตีเหมือนเดิม
โอ้โหแก้วกาแฟมึงไม่เป็นของเล็กที่หายเลย
อาสิบโกมึงก็ไม่ไว้ใจอ่ะ
เออ
ตีเลย
หนูปานตบมือให้ไอคิวของมันไหมดูน้ำ
เอา ทำไมตีไม่ได้
ไอ้สัตว์นี่ไง
เย็น <laughs> ง่ายที่หายเลยด่านออฟฟิศ
กล่องมันซ้อนกันเหรอมึงแต่มันตีไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้
มันบั๊กปะวะ
มันมันบัก มันบักไงมึง
สัตว์
แม่งกูเกลียดบั๊กไว้ยิ่หาย
ทีมตามหายแล้วไม่เป็นไรด่านนี้กูถนัด
กูชอบด่านตามหานะเว้ยทีมตามหากูชอบชอบกูไม่ได้ประชดนะกูบอกเลย อะโจะหมอบเป็นหมาหมอบ เออ นี่เอ้ยกูเจอคนสุดท้ายด้วย
กูกูแบบว่ากูเบื่อกับไอคิวพวกมึงมากพัดลมเหี้ยอะไรมาอยู่ตรงนี้ว่ามินิแฟนเนี่ย
เอ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะอ้าวแบม
นี่แฟนแสดงว่าแฟน
แพมมึงมาแล้วเหรอ
มากเลยใช่ไหมเนี่ย
อีกสักตาหนึ่งแล้วก็จะเลิกแล้วนะคะ
มินิแฟนแสดงว่าแฟนเล็ก
ตอนนี้ตาเดียวแหละ ทีม
แฟนคันเล็ก
เฮ้ยมึง
ตามอ้าวแตงโมมาแล้วอ่ะ
แม่งเกย์จับมือกันเฮ้ยจริงนี่ไงมึงดู
สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อีบอมพีทีเพิ่งเริ่มคลิปกูจบคลิปแล้ว
ก็กูถ่ายที่หลังมึงอ่ะรู้จัก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย
มึงแดงกว่า สัตว์
บาย